สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้ประมาณ สามถึงสี่ ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่อยากจะข้อมูลด้วยตัวเอง เพราะว่าอยากจะหายจากโรคนี้ไวๆ ดังนั้นผมก็เลยหมกมุ่นกับอาการกรดไหลย้อนว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้สำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะครับผม ข้อมูลที่ผมนำมาพูดเนี่ยมีแหล่งอ้างอิงนะครับผม สามารถเข้าไปหาอ่านได้เองเลยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม ก็เคยได้ยินไหมครับว่าคนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงอาหารพวกเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดหวานจัดใช่ไหม แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงขิง ขิงเนี่ยมันก็ออกอาการเผ็ดร้อนนะครับผม แล้วขิงเนี่ยคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินได้หรือเปล่าอ่ะเรามาดูค่า พี เอช ของขิงกันก่อนดีกว่าครับผม ค่า พี เอช คืออะไร ค่า พี เอช คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าหากวัดแล้วเนี่ยออกมาต่ำกว่าเจ็ดแสดงว่าน้ำของเหลวหรือว่าอาหารชนิดเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม ข้อค่า พี เอช ของขิงเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดหก ถึง ห้าจุดเก้า ครับผม ก็ถือว่ากินได้โดยไม่มีปัญหาเลย ถึงแม้มันจะต่ำกว่าเจ็ดก็ตามนะครับ คือตอนที่ผมหาข้อมูลมานานนะ ห้า หก เจ็ด เนี่ย มันอยู่ในเกณฑ์ที่กินได้โดยที่ไม่ต้องไปกังวลเรื่องอาการกระตุ้นอาการกรดไหลย้อนมากนักนะครับผม ก็ต้องบอกว่าขิงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างลึกลับพอสมควรเลยใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับอะไรล่ะ ก็ <laughs> ผมพูดใหม่นะ ก็ต้องว่าขิงเนี่ยเป็นอาหารที่ค่อนข้างลึกลับพอสมควร เพราะว่าถึงแม้มันจะเป็นอาหารที่เผ็ดร้อน แต่มันก็ช่วยเรื่องกรดไหลย้อนได้นะครับผม อ่ะ ผมก็งงเหมือนกันนะว่า มันก็มันเผ็ดร้อนน่ะ มันจะช่วยเรื่องกรดไหลย้อนได้ไง มันก็ทำให้กระเพาะอาการ มันก็ทำให้กระเพาะอักเสบ อักเสบมากกว่าเดิมสิ อ่า แต่ว่าขิงเนี่ย ขิงอ่ะ เป็นสมุนไพรที่ช่วยเรื่องอาการกรดไหลย้อนได้นะครับผม โดยขิงเนี่ยเมื่อกินไปแล้ว นี่คือพูดถึงขิงแล้วก็รวมน้ำขิงด้วยเลยนะ อ่ะ ขิงเนี่ยมันเป็นสมุนไพรที่ช่วยการกรดไหลย้อนได้ มันจะทำหน้าที่คล้ายๆกับการสร้างเกราะในกระเพาะอาหารนะครับผม เพื่อลดอาการอักเสบจากแผลในกระเพาะอาหารได้ คือแผลในกระเพาะอาหารเนี่ยมันเป็น เพราะว่ามันจากกรดไหลย้อนไง คือกรดไหลย้อนอ่ะ มันจะทำให้กระเพาะระคายเคืองได้ใช่ไหม ซึ่งขิงนี่แหละครับผมที่มันจะไปช่วยบรรเทาอาการตรงนี้ได้ ไม่ให้เราปวดมากกว่านี้ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันสามารถลดแก๊สในกระเพาะอาหารได้ด้วยครับผม ก็คนที่เป็นกรดไหลย้อนอ่ะอาจจะแสบท้องเพราะมีแผลในกระเพาะอาหารที่เกิดจากการกรดไหลย้อนเล่นงาน และก็น้ำขิงเนี่ยมันจะสามารถช่วยลดความเจ็บปวดตรงนั้นได้อ่ะในเว็บต่างประเทศเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าลองกินน้ำขิงก่อนอาหารหรือหลังอาหารก็ได้ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าน้ำขิงเนี่ยมันช่วยเรื่องกรดไหลย้อนของเราอ่ะได้จริงหรือเปล่า หรือเพิ่มขิงอ่ะไว้ในมื้ออาหารก็ได้ครับผม จากแหล่งอ้างอิงนะเขาบอกว่าให้ทำอะไรนะ steam fish อ่ะปลานึ่งอ่ะใส่ขิงด้วย เอ้ยเอ้ยผมผมผมก็คิดนะ คือบทความต่างประเทศใช่ไหมส่วนใหญ่ก็เป็นบทความจากอเมริกานี่แหละ เขากินปลากับขิงเนี่ยเหรอ อันนี้อันนี้ผมเพิ่งรู้เหมือนกัน เพราะว่าเอ๊ะเหมือนบ้านเราเลยเนาะที่เขานึ่งปลากับขิงเนี่ย เขาว่าเออเพิ่มขิงไว้ในมื้ออาหารก็ได้ เช่นแบบ ปลานึ่งขิงอะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกเว็บหนึ่งนะครับผมเว็บต่างประเทศ health news hub dot org เนี่ยเขาได้เขียนว่าขิงเนี่ยเป็น strong anti inflammatory property ถ้าแปลแบบตรงๆนะ ก็แบบประมาณว่าขิงเนี่ยมีสรรพคุณในการลดการอักเสบมากๆ เพราะมันมีคำว่า strong ด้วย คือลดการอักเสบในที่นี้ก็ตามบริบทเนาะ ก็น่าจะหมายถึงลดการอักเสบของกระเพาะอาหารนี่แหละ นั่นหมายถึงเนี่ยขิงอ่ะมีสรรพคุณที่ที่ที่ช่วยลดอาการอักเสบได้ดีมากๆ ดังนั้นคนที่เป็นกรดไหลย้อนอ่ะผมก็เชื่อว่ากินขิงได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอาการอะไรเลยครับผม เพราะว่ามันก็ช่วยเรื่องกรดไหลย้อนได้ ไม่ว่าเว็บไหนเว็บไทยเว็บต่างประเทศ ก็เขาบอกกันหมดว่าขิงเนี่ยช่วยเรื่องกรดไหลย้อน ทุกเว็บเลยนะ ทุกเว็บเลย คราวนี้ไม่มีเว็บไหนแบบ มาบอกว่าขิง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือผมเคยผมทำเรื่องกรดไหลย้อนเยอะบางทีทำเรื่อง จะพูดจะพูดตรงๆก็ไม่ได้ เอาเป็นว่าอาหารชิ้นหนึ่งอ่ะ อีกเว็บหนึ่งบอกว่า อันนี้กินได้ คนเป็นกรดไหลย้อนกินได้มีประโยชน์ อีกเว็บหนึ่งบอกว่า คนเป็นกรดไหลย้อนห้ามกินอ้าวนี่งงเลย เช่น ผมผมไม่พูดด้วย <laughs> อ่ะอ่ะเช่นหมากฝรั่งเขาอีกเว็บหนึ่งบอกว่าคนเป็นกรดไหลย้อนกินได้ อีกเว็บหนึ่งคนเป็นกรดไหลย้อนกินไม่ได้ แต่เขาก็มีเหตุผลแล้วก็หลักฐานของเขานะ แต่ว่าไอ้เรื่องขิงเนี่ย ผมต้องบอกว่าเกือบทุกเว็บเลย ไม่ใช่เกือบทุกเว็บอะทุกเว็บที่ผมสอหามานะ เขาว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอะกินขิงได้กินขิงได้หมดขอโทษครับผมพูดไม่ชัด แล้วก็ขิงเนี่ยช่วยเรื่องบรรเทาการกรดไหลย้อนได้ ดังนั้นผมก็ฟันธงเลยว่าขิงคนเป็นกรดไหลย้อนกินได้แน่นอนครับผม รวมทั้ง น้ำขิงด้วย อ่า สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ผมทำคลิปกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็นอกจากเรื่องกรดไหลย้อนแล้ว ผมทำเรื่องข้อเท้าพลิกด้วย เพราะว่าผมเคยผ่าตัดเพราะว่าข้อเท้าพลิกมา แล้วก็ท่าที่ผมสอนเนี่ยเป็นท่าที่นำมาจากนักกายภาพบำบัดแล้วก็หมอสอนผมโดยตรงเลย ดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่าผมจะสอนท่ามั่วๆนะครับผม ก็ท่าพวกนี้แหละทำให้ผมกลับมาเดินได้วิ่งได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เข้ามาดูในคลิปนะครับผม ขอบคุณมากครับ